ก็มาพูดเรื่องราวของ พระ ของหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐ ซึ่งทุกท่านนั้นก็อยากรู้ความจริงว่าหลวงพ่อแดงนั้นสิ่งที่ทุกท่านนั้นเช่าหาบูชากันมาจริงๆนั้นทุกท่าน ได้ของดีหรือเปล่าหรือว่าทุกท่านนั้น ได้ของที่ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ทุกท่านก็คงจะไม่ได้ศึกษาหลวงพ่อแดงเท่าไหร่แล้วก็สิ่งที่สำคัญต้องรู้และ จะเข้าใจในพระของหลวงพ่อแดงนะครับพระของหลวงพ่อแดงนั้นซึ่งที่เห็น เหมือนทองทองอย่างนี้นั้นคือเป็นตะไบพระพุทธรูปนะครับซึ่งได้ คลุกเคล้าเข้ากันกับมวลสารนะครับหลวงพ่อแดงนะครับก็ ร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรก็ได้ตะไบพระพุทธรูปมานะครับ แล้วก็เอามาคลุก เข้าผสมรวมกันแล้วก็ทำหลวงพ่อแดงขึ้นมานะครับ ซึ่งตะไบนั้นไม่ได้โรยอยู่ด้านนอกนะครับตะไบนี้จะฝังอยู่กับองค์พระทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ทุกท่านจะจำพระของหลวงพ่อแดงให้แม่นนั้นคือหนึ่งทุกท่านนั้นต้องดูพิมพ์ให้ออกนะครับว่าพิมพ์พระของหลวงพ่อแดงนั้นพิมพ์จะตื้นนะครับจำไว้นะครับว่าพิมพ์จะตื้น เนื้อหาของพระนั้น เนื้อหาจะตะปุ่มตะป่ำนั้นก็หมายความว่า พระของหลวงพ่อแดงนั้นซึ่งมีผสมทราย ลงไปด้วยนะครับ ทรายลงไปด้วยพระของหลวงพ่อแดงนั้นทุกอย่างนั้นอยู่ในพิมพ์ตื้นทั้งหมดนะครับ บางท่านนั้นก็เห็นพระของหลวงพ่อแดงนั้นจะมีจุด สี แดงตรงนี้นะครับก็หมายความว่าหลวงพ่อแดงนั้นก็ได้เอาไปให้อาจารย์ แต้มก้านธูปอีกนะครับ ตัวนั้นผมจะคุยตามหลังอีก ตอนหนึ่งนะครับอีกเรื่องราวหนึ่งก็มาคุยเรื่องพระของหลวงพ่อแดงพระองค์นี้ก่อนนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ท่านจะดูพระแต่ละองค์ต้องแยกแยะให้ออกนะครับ ถ้าพระหลวงพ่อแดงนั้นพิมพ์นั้นชัดเจนคือซุ้ม พิมพ์ลึกชัดเจนนั้นทุกท่านนั้นให้พิจารณานะครับพิจารณาดูพระก่อนนะครับ พระหลวงพ่อแดงนั้นจะไม่มีพิมพ์ลึกนะครับจำไว้จะไม่มีพิมพ์ลึกนะครับดูซุ้มองค์พระองค์นี้เป็นตัวอย่างนะครับองค์พระองค์นี้เป็นตัวอย่างแล้วก็ดูทรงพระนะครับดูแขนของพระนะครับความลึกของพระเท่าไหร่ จุดที่สำคัญอย่างมากก็ดูที่เนื้อหาของพระจริงๆนะครับแล้วก็ผมจะเข้ากล้องให้ดูองค์นี้นะครับองค์นี้นั้นทุกท่านจะเห็นเนื้อหาของพระอย่างชัดเจนนะครับจะมีอยู่หลายสีนะครับเห็นไหมครับมีทั้งสีแดงนะครับ เห็นไหมครับสีแดงแล้วก็ สีขาวนะครับสีดำนะครับ ความเก่าของพระ นะครับแล้วก็จะดูง่ายนะครับ สำคัญต้องดูพระให้เป็นนะครับพระหลวงพ่อแดงนั้นดูง่ายถ้าทุกท่านนั้นสังเกตพระแต่ละอย่างพิจารณาพระแต่ละอย่างนั้น ทุกท่านนั้นจะมีความรู้จริงๆของกับหลวงพ่อแดงจริงหลวงพ่อแดงนั้นซึ่งสร้างพระมานั้น ทุกท่านนั้นยังแยกแยะไม่ออกว่าเนื้อหาของพระของหลวงพ่อแดงนั้นเนื้อเป็นเช่นไรก็มาดูองค์นี้ผมจะส่งเข้ากล้องให้ดูนะครับแล้วก็ได้พิจารณาศึกษาดูของเนื้อพระของหลวงพ่อแดงจริงๆนะครับว่าความเนื้อหาของพระนั้นทำไมถึงลันๆอย่างนี้เราก็ สังเกตได้ดูง่ายนะครับพระของหลวงพ่อแดง สำคัญคือหนึ่งทุกอย่างนั้นต้องจำทรงของพิมพ์ให้ได้นะครับถ้าจำทรงพิมพ์ได้ทุกอย่างนั้นคือ จบนะครับจบเลยดูขาดเลยนะครับของหลวงพ่อแดงแล้วก็จะมาดูอีก หลวงพ่อแดงองค์นี้นะครับหลวงพ่อแดงองค์นี้ก็ให้ทุกท่านนั้นได้พิจารณาได้รู้ว่าเนื้อหาของพระจริงๆแล้วทุกอย่างนั้น ถ้าได้เห็นอย่างนี้ ทุกอย่างจะตัดสินใจได้ง่ายมาก ทำไมหลวงพ่อแดงองค์นี้มีสีสองสีนะครับ สิ่งนี้ทุกท่านก็คงอยากจะรู้ว่าทำไมมีสีสองสีเห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะแดงฝั่งนี้จะขาวครับ ซึ่งแบ่งแยกออกมาอย่างนี้นะครับ สิ่งที่หลวงพ่อแดงหรือว่าร้อยตำรวจโทประสงค์เจียมพรนั้นได้สร้างพระขึ้นมานั้นคือมีสีแดงกับสีขาวนี้ก็หมายความว่าเอาไว้แจก กรรมการวัดนะครับช่วงนั้นไว้แจกกรรมการวัดแล้วก็เนื้อหาของพระเห็นไหมครับว่าเนื้อหาของพระนั้นชัดมากนะครับชัดเจนมาก ครับ เห็นไหมครับตะไบพระพุทธรูปทำไมฝังอยู่กับเนื้อพระเห็นไหมครับเพราะว่า พระของหลวงพ่อแดงนั้นการ ผสมตะไบลงไปด้วยนั้นคือคลุกเคล้ากันหมดนะครับนี่คือพระของหลวงพ่อแดงนะครับ จุดที่ทุกท่านนั้นสังเกตนั้นได้ง่ายมาก นะครับ คือหนึ่งผมให้ดูอย่างนี้ให้ทุกท่านสังเกตดูเนื้อพระของหลวงพ่อแดงครับ นะครับทางสีขาวผมส่งให้ดูครับทางสีขาวครับ สีขาว ก็สีแดงนะครับสีแดง นะครับ ส่งให้ดู ชัดๆกันนะครับ ครับแล้วก็มาสังเกตดู ด้านล่างของพระเห็นไหมครับ ด้านล่างของพระเห็นไหมครับ เนื้อของพระเห็นไหมครับแยกส่วนเลยนะครับ แยกส่วนได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ มาดูด้านหลังนี่ครับด้านหลัง เห็นไหมครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ แยกได้ง่ายมากเนื้อของพระหลวงพ่อแดงนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ท่านนั้นต้องจำที่พิมพ์นะครับ พิมพ์ทรงหลวงพ่อแดงเห็นไหมครับ เนื้อขาว นะครับเหมือนองค์เลขที่ให้ดู นะครับ ก็มาดูด้านนี้กัน ด้านข้าง ครับด้านข้างนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ทุกท่านนั้นจะได้จำพระได้ไวมากนะครับ นะครับ นะครับองค์นี้หันด้านหน้าให้ดูเห็นไหมครับด้านหน้านั้นชัดเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทุกท่านนั้นต้องพิจารณาพระจริงๆแล้วก็ พระของหลวงพ่อแดงนั้นซึ่งมีหนังสือตำราให้ดูนะครับซึ่งได้มากับร้อยตำรวจโทประสงค์เจียมพลจริงๆแล้วก็เหลือเล่มสุดท้ายแล้วนะครับเหลือเล่มสุดท้ายแล้วเพราะว่าแจกหนังสือไป มากแล้วนะครับ ครับ เนื้อของพระหลวงพ่อแดง ครับ ก็ได้ปรากฏ ให้เห็นกันอย่างนี้ทุกท่านนั้นก็คงจะพิจารณาเนื้อพระแต่ละอย่างออกแล้วนะครับว่าเนื้อพระของหลวงพ่อแดงสองสีอย่างนี้ก็ไว้แจกกรรมการนะครับซึ่งสร้างพระสร้างอะไรนะครับ คนที่มีความรู้ดีๆก็คนโคราชเหมือนกันที่ได้สร้างพระร่วมกับ หลวงพ่อแดงนะครับซึ่งมีหลายคนนะครับก็คงจะไม่ได้เอ่ยหมดนะครับเพราะว่าได้บันทึกไว้ในหนังสือนะครับในหนังสือเล่มนั้นก็ได้แจกจ่ายไป มากพอสมควรนะครับก็ ดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปศึกษาพิจารณานะครับ